สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นิชาภาภาคภูมิคู่ตระกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิชาค่ะ อายุหกปี เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ชั้นสามทับสิบสอง ครูประจำชั้นชื่อว่าคุณครูสาสิธรโชติกลางค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอ เรื่อง สัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลานคืออะไร สัตว์เลื้อยคลานก็คืองูกับเต่าค่ะ นิชามีคำถามมากมาย เกี่ยวกับงูและก็เต่านะคะ เอ๊ะ อุจจาระของงูอนาคอนดาสีอะไรนะ เอ๊ะ แล้วเจ้าเต่ากินอะไรเป็นอาหารนะ เอ๊ะ งูทุกตัวมีพิษไหมนะ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ไปหาคำตอบกันที่นี่ค่ะ มีคุณลุงใจดีมาให้ความรู้ด้วยค่ะ แต่ต้องแต่งตัวก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของสัตว์และนิชาค่ะ นิชากำลังจะเลือกอาหารให้พี่เต่าอยู่ค่ะ เต่าชอบกินอะไร เต่าชอบกินผักกาดขาว ผักบุ้ง และก็แครอท และก็มะเขือเทศ และนี่หนูกำลังจะหั่นผักค่ะ แต่ว่าหนูต้องมีความช่วยเหลือจากคุณแม่ค่ะ พอหั่นเสร็จแล้ว หนูจะไปเอาอาหาร ชิ้นเล็กให้เจ้าเต่าแล้วค่ะ และนี่คือเต่าและพวกเรากำลังจะล้างกระดองเต่าอยู่ค่ะ นิชากำลังจะล้างกระดองเต่าตัวใหญ่เบ้อเร่อมากเลยค่ะ เต่าตัวนี้ใหญ่มากๆและอายุยืนมากๆเลยค่ะ อันนี้คือ ตัวเมียหรือตัวผู้หรือคะ มันคือตัวเมียค่ะ เมียท้องจะแบนนะคะ ส่วนตัวผู้ท้องจะอุบเข้าไปค่ะ ได้เวลาที่จะทำความสะอาดของแหล่งน้ำเจ้าเต่าได้แล้วค่ะ ต่อไปเรามาพบกับเจ้างูค่ะ งูมีสองประเภท งูไม่มีพิษกับงูมีพิษค่ะ อันนี้เป็นวิธีการจับงูนะคะ นี่คือไม้ของคุณลุง และคุณลุงจับงู แต่เพื่อนๆห้ามจับเองนะคะ ไม่งั้นงูจะกัดค่ะ งูมีหลายขนาดนะคะ งูมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วก็งูตัวเล็กยิ่งน่ารัก งูตัวกลางน่ากลัวนิดนึง น่ารักนิดนึง หัวตัวใหญ่เหมือนงูอนาคอนดาเขียว ก็คือน่ากลัวมากเลยนะคะ นี่คือปฐมพยาบาลที่คนโดนงูกัดค่ะ เสร็จแล้วต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ หนูตอนนี้หนูกำลังจะล้างกรงของงูอนาคอนดาเขียวค่ะ หนูเห็นมันตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็แถมด้วย อะไรสีขาวๆบนพื้นหรอคะ ให้เดาห้านาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็คือ อุจจาระของงูอนาคอนดา รู้ไหมทำไมอุจจาระมันสีขาว เอ๊ะทำไมนะ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่างูกินกระดูกเยอะค่ะ เพื่อนๆคะเห็นอนาคอนดาเขียวไหมคะ หลังหนู อืม ทำไมอนาคอนดาเขียวอยู่ในนั้น รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่ามันนอนอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้อยู่ในรูปนะคะ และก็หนูทำความสะอาดสนุกมากเลยค่ะ วันนี้หนูก็ขอบคุณคุณลุงใจดี สัตว์อื่นๆที่มาสอนหนู แล้วก็เป็นสัตว์ที่ดี แล้วก็ เต่าด้วยค่ะ งูด้วยค่ะ แล้วก็อนาคอนดาเขียวด้วยค่ะ งูทุกชนิดนิชาชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ